คีย์บอร์ด Mechanical ที่คุ้มที่สุดในงบราคาไม่เกิน 2,000 บาท ได้ทั้งคีย์แคปพุดดิ้ง เคสใส และยังถอดเปลี่ยนสวิตช์ง่ายๆ เพราะมีฟังก์ชัน Hot Swap จะน่าใช้แค่ไหนไปรับชมพร้อมกันกับเฟซในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear ทุกท่านด้วยนะคะ คีย์บอร์ดอีกรุ่นหนึ่งที่มีรีวิวน้อยมากๆเลยกับ Skyloong AK61 หรือคีย์บอร์ดโรงลิเกของเรานั่นเองค่ะ รุ่นนี้บอกเลยว่าไฟจัดเต็มแล้วก็คุ้มมากๆ เฟซแปะว้าไปให้ใต้คลิปยังไงก็ลองไปส่องกันก่อนได้นะคะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่ม unbox กันได้เลย กล่องของ Skyloong เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ก็เป็นกล่องสีเทาอ่อน มีคำว่า Skyloong ที่หน้ากล่อง และบริเวณด้านข้างก็จะมีบอกสเปคคีย์บอร์ดตัวนี้ด้วย ที่เฟซได้รับมานะคะ ก็จะเป็น Yellow Switch เปิดกล่องมาก็จะเจอกับพ่อหนุ่มสุดหล่อของเราค่ะ หล่อเท่มาก ได้ทั้งคีย์แคปพุดดิ้งเคสใสมาในกล่องแบบนี้เลย อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นใบคู่มือการใช้งานปุ่ม media ต่างๆ ค่ะ และเขาเนี่ยก็ยังมีโปรแกรมมาให้ด้วย อ่ะ ยังไม่หมดค่ะ ด้านในตรงนี้เขาก็ยังมีแถมสายถักมาให้นะคะ อย่างดีเลย หัวการเชื่อมต่อจะเป็นแบบ USB Type A to Type C ความยาวเฟซคิดว่าน่าจะประมาณ 2 เมตรนะคะ แล้วก็ในกล่องนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ เช่นที่ดึง keycap ที่ดึงสวิตช์เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ แล้วก็ยังมีสวิตช์สำรองแถมมาให้ด้วย ถึงกล่องจะขนาดแค่นี้แต่ว่าของให้มาครบเลยค่ะ เราว้ามาแวะเรื่องการดีไซน์กับวัสดุกันก่อนเลย น่าสนใจมากๆกับราคาแค่นี้ค่ะ เป็น Mechanical Keyboard ขนาด 60% ไซส์เล็กๆ ปุ่มมีทั้งหมด 61 ปุ่ม รุ่นนี้ส่วนของเคสนะคะ ได้มาเป็นเคสใสวัสดุเป็นอะคริลิก เห็นทะลุยันแผงวงจรด้านในเลยนะ พอเสียบสายการเชื่อมต่อไฟก็จะทะลุเคสเลยค่ะ อันนี้คือเฟซชอบสุดๆ แล้วก็คุ้มกับเงินที่เราเสียไปมาก แต่จะมีข้อสังเกตนิดนึงค่ะ ตรงด้านหลังเนี่ยเราไม่สามารถปรับระดับคีย์บอร์ดได้นะ จะเป็นระดับเดียวเลย แต่ก็ยังดีค่ะที่เขามี feet ยางมาให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันกันลื่นนะ ในส่วนของการเชื่อมต่อค่ะ รุ่นนี้จะเป็นแบบเสียบสายอย่างเดียว ถ้าเป็นแบบเชื่อมต่อบลูทูธก็จะเป็นรุ่น AK61S นะคะ แต่ตอนนี้ร้านยังไม่นำเข้ามานะ และในการเชื่อมต่อค่ะจะเป็นเชื่อมต่อแบบ Type C ใครจะใช้สายที่เขาแถมมาก็ได้ หรือว่าจะ custom สายแบบเฟซเอง อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอแวะพาไปส่องแผงวงจรกันสักนิดนึงนะ ถือว่าน่าสนใจมากสำหรับเคสใสอันนี้ แผงวงจรของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Hot swap รองรับขาทั้งแบบ 3 pin แล้วก็ 5 pin เราสามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์เองได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาจะมีไฟเส้น RGB ติดมาให้ตรงแผงวงจรเลย ตรงด้านข้างนะคะ แผงวงจรของเขาก็จะมีไฟทะลุด้วย ด้านบนก็มีเหมือนกัน เขาจะแยกทำงานกันนะ ตรงนี้เราสามารถปรับได้ในโปรแกรม เอาจริงๆก็คือที่สุดของวัยรุ่นแสงสีวัยรุ่นโรงลิเกแล้วล่ะ ต่อมาในส่วนของ keycap ค่ะ ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ เพราะอันนี้ก็ถือว่าเด็ดอีกส่วนหนึ่งเลยแหละของคีย์บอร์ดตัวนี้ ถามจริงว่าจะมีเจ้าไหนแถมมาให้ขนาดนี้เนี่ย เขามาเป็น PBT Pudding เลยค่ะ จะเป็น keycap ไฟลอดครึ่งนึง แล้วก็ด้านบนจะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้คือเก๋มาก ถ้าเราไปซื้อแยกก็ต้องเสียเงินเพิ่มอีกเนาะ แต่เนี้ยมาครบเซตเลย แค่เปลี่ยนสวิตช์นี้ๆหน่อยๆก็เหมือน custom keyboard ของเราเองแล้วค่ะ แต่ตรงตัว keycap เนี่ยเขาจะเป็นแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ ถ้าเกิดใครติดใช้ keycap ภาษาไทยด้วยเนี่ย แนะนำให้ซื้อสติกเกอร์ภาษาไทยมาติดเพิ่มค่ะ หรือใครไม่ชอบพุดดิ้ง keycap แต่ว่าชอบตัวเคสใสเราก็สามารถหาซื้อ keycap มาเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าตัวนี้เป็น Mechanical Switch นะคะ แล้วก็มี keycap รองรับเยอะมาก ไหนๆก็พูดถึง Mechanical Switch แล้วนะคะ แน่นอนว่า Mechanical Keyboard สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือต้องเป็นสวิตช์จริงๆค่ะ รุ่นที่เฟซได้รับมาจะเป็น Yellow Switch นะคะ แต่ก็ยังมีสวิตช์อื่นๆที่เขาขายด้วยนะ ลองไปดูที่ลิงก์ได้เลยค่ะ มีครบทุกอย่างตามสไตล์แบบทั้ง clicky tactile หรือว่า linear เลยสำหรับ Yellow Switch ตัวนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์แบบ 1 จังหวะ linear นั่นเอง ซึ่งเฟซเนี่ยชอบมากๆ เพราะเสียงก็เพราะแล้ว feel ดีด้วย แบบปกติก็ใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเราถอดมา lube เนี่ย โอ้โห ถือว่าขั้นสุดเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะตัวแผงวงจรจะเป็นแบบ hot swap รองรับขาทั้งแบบ 3 pin แล้วก็ 4 pin มัน mod ได้เว้ย ชาวเราจะรออะไร ก็แกะสวิตช์ออกมา lube เลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็จะมีสารหล่อลื่นนะคะ พู่กันแล้วก็ตัวเปิดสวิตช์พวกอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวเพจจะแปะวาร์ปไว้ให้นะเผื่อใครอยากไปตำวิธีถอดสวิตช์ก็ง่ายๆเลยค่ะ ใช้ที่ดึงดึงออกมานะ แล้วเราก็ใช้ตัวเปิดสวิตช์ค่ะ แกะทาสารหล่อลื่นที่ตัวฐานสปริง stem อันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดเยอะมากนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป แต่ถ้าเกิดใครอยากให้สอนก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ หลังจาก lube สวิตช์ทุกตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแก้ stabilizer กัน ตรงนี้ถึงเขาจะมีการ lube มาแล้ว เราก็จะเอามา lube ใหม่นะคะ วิธีถอดเนี่ยให้เรากดตรงแง่งนิดนึงแล้วก็ดันขึ้นมาค่ะทำทั้งสองฝั่งมันก็จะออกมาเลยนะ แต่ตรง spacebar เฟซไม่ได้แกะออกมานะคะ เพราะว่าแงะเยอะพอตัวเลย แล้วก็ขี้เกียจแก้ตรงแผงวงจรค่ะ พอได้มาแล้วเราก็ทำการดัดส่วนของเส้นเหล็กให้ตรง จะได้ลดการสั่นนะคะ ตรง keycap กดลงไปทาสารหล่อลื่นตรง stem แล้วก็ปลายเหล็กให้เรียบร้อยค่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำใส่เข้าไปเหมือนเดิม อันนี้เป็นวิธีที่ mod ง่ายๆแล้วนะคะ น่าจะทำตามกันได้ แต่มันจะใช้อุปกรณ์เยอะนิดนึง ใครที่งบไม่พอนะคะ ก็ลองเล่นแบบตัวสต็อกธรรมดาไปก่อนก็ได้สำหรับใครที่อยากฟัง Sound Test นะคะ สามารถเลื่อนไปฟังได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นการ mod เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แน่นอนค่ะว่าอาจจะมีคำถามเนาะว่าตัว Skyloong AK61 ตัวนี้เนี่ยมันเป็น 60%จะใช้งานสะดวกไหม ตัวนี้นะคะเขาจะมีปุ่ม Arrow มาให้ด้วย แต่ว่าอาจจะใช้งานลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องกดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็ตามปุ่มลูกศรที่เขาแบบสกรีนมาในตัว Keycap เลยนะคะ แต่ที่น่าสนใจเลยเขาเนี่ยสามารถสวิปการใช้งานได้ค่ะ บางคนอาจจะใช้งานใน MacBook หรือว่าในตัว PC Windows นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนปุ่มฟังก์ชันการใช้งานได้ ให้เข้ากับระบบปฏิบัติการของเรานั่นเองค่ะ และเขาก็ยังมีปุ่มพวกฟังก์ชัน media ต่างๆ มาให้นะคะ แล้วก็การปรับโหมดไฟในตัวคีย์บอร์ดเลย แต่ถ้าจะให้แบบแจ่มแมวจริงๆนะ พวกการปรับโหมดไฟลองไปใช้ในตัวโปรแกรมกันได้ค่ะ เรื่องของปุ่ม media ต่างๆ เขามีสอนอยู่ในใบคู่มือ ถ้าใครซื้อไปแล้วก็ลองไปอ่านดูก่อนได้นะ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของโปรแกรมการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตัวโปรแกรมของทาง Skyloong นะคะ เดี๋ยวเฟซทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะ เราจะใช้เป็นเวอร์ชัน 6.0.050 นะคะ เป็นตัวอัปเดตล่าสุดเลยนะ ถ้าใช้เวอร์ชันอื่นจะไม่สามารถใช้กับตัว AK61 ได้ ในส่วนของฝั่ง Standard ตรงนี้นะคะ จะสามารถปรับเปลี่ยน Lightning Mode ได้ โหมดตรงนี้นะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับตรงปุ่มนี้เท่านั้นนะคะ ตรงนี้เราจะปรับไม่ได้เนาะ เราสามารถใส่เข้าไปได้ถึง 5 โหมดด้วยกันนะ ตรงนี้ก็เลือกคลิกได้เลยค่ะ แล้วคือมีโหมดเยอะมาก เดี๋ยวไว้ในตอน test เฟซจะเอามาให้ดูเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะ เนี่ยลองดูกันได้เลย มีหลายโหมดที่แบบสวยแล้วก็ดีมากๆนะคะ อย่างเฟซเซตไว้ประมาณนี้ พอเราได้แล้วเนี่ย เราก็กด save ค่ะ แล้วก็กด apply ไป เท่านี้ก็จะเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าบอร์ดของเราเนี่ยมันไม่มีแสงอะไร ให้กดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็กดเปิดไฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็จะใช้งานได้ละเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนปรับไฟต่างๆนะคะ คือมันมีเยอะมาก เฟซก็ไม่แน่ใจว่ามันเล่นอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ตรงนี้ก็คือดูเป็นแบบว่า simple ได้นะว่าโหมดแต่ละอันเนี่ยจะออกมาหน้าตาแบบไหน ส่วนไฟตรงนี้ด้านบนนะคะ มันจะคือไฟที่อยู่ด้านหลังกับตัวคีย์บอร์ด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นด้านข้างเนาะ ซึ่งตัว AK61 เนี่ย มันก็จะรองรับทั้งหมดแบบนี้เลยที่เห็นตรงข้างหน้าอย่างนี้นะคะ อันนี้คือดีมาก เนี่ย มันก็จะมีความไล่สีเลยทุกคน มีคนซื้อไปแล้วแล้วก็แบบ โอ๊ยยังปรับไม่เป็น นี่นะคะ โปรแกรมอันนี้คือครบทุกอย่าง แต่ว่าอาจจะดูใช้ยากๆหน่อยนะ เฟซก็ไม่ค่อยได้มาใช้แล้วเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปรับไฟค่ะ ในส่วนของ macro ก็มีให้ปรับเช่นเดียวกัน ซึ่งเราก็ไม่รู้อะไรบ้างเลย <laughs> นะคะ อันนี้ก็จะมีให้ใส่ยังไงก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะ อันนี้มาแนะนำเป็นตัวโปรแกรมเฉยๆ เฟซก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครไปปรับมั่วนะคะ ก็สามารถ restore ได้ หรือว่ากดปุ่มฟังก์ชัน ESC แล้วก็ตัว Q พร้อมกันก็จะทำให้รีเซ็ตตัวคีย์บอร์ดได้เลยค่ะ อันนี้หน้าตาตัวโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ test โหมดไฟแล้วก็ sound กันเลยดีกว่า หลังจาก test ต่างๆ รีวิวต่างๆมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาเราก็ spoil ไปแล้วเนาะในชื่อคลิป แต่จริงๆ มันก็อยู่ประมาณ 1,749 บาท จนถึง 2,199 บาทนะคะ ที่ราคาต่างกันเนี่ยมันเป็นเพราะสวิตช์นั่นเอง อย่างเช่น Yellow Switch นะคะ ก็จะเป็นจากแบรนด์ Gateron หรือว่าตัว Red แล้วก็ Clicky Blue เนี่ยอาจจะเป็นจากแบรนด์ LC ซึ่งมันก็อยู่ในลูกเครือของ Outemu เนี่ยแหละ ราคามันก็เลยต่างกันตรงที่แบรนด์แค่นั้นเลย แต่ถ้าใครอยากลองเอามา mod นิดๆหน่อยๆนะคะเฟยแนะนำซื้อเป็นพวก Red แล้วก็ Brown Yellow เนาะ อันนี้ก็จะเอาแบบมา lube ได้นั่นเองค่ะ เฟซแปะว้าไปให้ใต้คลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครเอาไป search เนี่ยอาจจะหายากกันสักนิดนึงเนาะ เพราะว่ามีร้านเดียวเลยค่ะที่ขายในตอนนี้นะ แล้วเฟซมองว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากทุกคน ถามจริง 1,700 เนี่ยได้แบบ คีย์แคปพุดดิ้ง ด้วยได้แบบเคสใสด้วยหายากมากจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าตัวนี้เนี่ยน่าสนใจแค่ไหนสำหรับการป้ายยาของเราค่ะ ใครที่หา Mechanical Keyboard ราคาไม่เกิน 2,000 บาท ตัวนี้ต้องเก็บไว้เป็น choice เลยนะ กับ Skyloong AK61 ค่ะ ได้ทั้ง คีย์แคปพุดดิ้ง เคสใส ไฟลอด RGB ปรับได้เยอะมาก แถมยัง mod ได้เพราะว่าเป็น Mechanical Switch มีฟังก์ชัน Hot Swap ถ้าเบื่อสวิตช์ที่มีอยู่แล้วก็แค่ไปซื้อสวิตช์มาใหม่ใส่เปลี่ยนเข้าไปง่ายๆแบบนั้นเลย แถมเจ้า Skyloong AK61 เนี่ยยังเป็นไซส์คีย์บอร์ดที่ชาวเล่นเกมเขานิยมกันก็คือ 60% เป็นไซส์เล็กไม่เปลืองพื้นที่โต๊ะด้วยนะ ถ้าใครโดนป้ายยาก็ดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยค่ะ เฟซแปะวาทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้เฟซด้วย สามารถติดตามเฟซในช่องทางอื่นๆได้ที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้เลย ใครมีคอมเมนต์หรือว่าคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเฟซจะรีบมาตอบให้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย